มันทับเส้นนะ ต้องบริหารท่านี้เงยไว้นะ ขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย10 ที ใช่ 2ช้าๆ 3 4 5 6 7 8อย่างนี้นะวันละ10 ที 9ค้างไว้นะ ค้างไว้นะ ปล่อยที่ไม่เก่งดิเนี่ยอันนี้สำคัญนะเนี่ยดูนี้ ต้องไม่ให้ก้นมันเก่งนะเงยหน้าไว้แล้วก็เป่าลมออกนะ ปล่อยก้นอย่างเงี้ยถ้าสามารถปล่อยก้นได้นะก้นไม่เก่งนะ มันจะซึมเข้าไปได้ เนี่ยถูกอย่างนี้นะ อ่ะเสร็จแล้วเราตะแคงมาด้านนี้ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ ท่าที่สอง ท่ายกของหนักต้องทำอีกท่าหนึ่ง งอขานี้ นี่จำให้ได้นะสองท่าแล้วนะ อย่างนี้นะ เพราะว่าเรายกของหนักเราต้องบริหารหมอนรองกระดูกไม่ให้มันปิ้นอีกอย่างนี้ ขานี่งอขาเนี่ยเหยียดตรงๆ เราก็ยกขึ้นอย่างงอนะเหยียดไว้ ยกอย่างนี้เอาลงอย่างนี้10 ทีช้าๆถูกต้องไม่เก่ง 3 4อย่างเงี้ย 5 6 7 8 9นี่นะจำได้นะ อยู่เฉยๆนะ นึกว่าจะบิดกระดูกที่มันทับอ่ะ ถ้ามันเข้าคืนได้เราก็หายเลยเราก็ไปยกของได้เลย อย่าเก่ง ดูซิมันจะ หายไหม ข้อ5เนี่ยข้อเนี้ย อย่าเก่งนะ นี่ข้อนี้เลยชัดเจนมาก มาทุกคนมาช่วยกันลุ้น ล็อกไว้ อ่ะค่อยๆหงายตัว นี่เห็นนะเข้าคืนแล้ว อีกสักข้อนี่น่าจะหายนะ หลุดหมดแล้ว หายแน่ มาฝั่งนี้ มันระบมนะเดี๋ยววางเย็นแน่ด้วย เหยียดขานี่ออกไปก่อนไม่ถูกไม่ถูก อย่างนี้ ถอย ถอยขาข้างล่างตรงขาข้างบนนี่งอนะอย่าไปทำผิดนะ ทำผิดนี่จบเลยนะเนี่ยยกขานี้บ้าง เหยียดดีๆกลับไปนะถูกไหมเนี่ย จบเหตุนะเนี่ย เฉย เอาให้หายเลย หงาย ทับข้างเดียวเอียงข้างเดียวอันนี้ฝั่งนี้ไม่เป็นเลย เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นข้างเดียว เอานอนหงายมาดูซิว่ามันทับเส้นจริงไหม หงายหงายหงาย เออ ดูสิมาดูว่ามันทับเส้นจริงป่ะ เลื่อนลงมานิดนึงดิ พอแล้ว ไหนกระดกปลายเท้าขึ้น เก่งไว้นะ เก่งแม่กระดกขึ้นกระดกขึ้น ไม่กระดกนิ้วอย่างเดียวเก่งนิ้วอย่างเดียว สู้กัน นิดเดียวเองแต่ว่าน้องว่าจะเป็นเยอะเนี่ย เป็นนิดเดียว งอ เป็นนิดเดียวเองแล้วดึงหลุดก็หายเลย ไม่ต้องผ่า กลัวผ่ามาก ทำไมกลัวพิการเลย
ลูกมันแล้วอยู่
ฮะ
ลูกชายมันแล้วอยู่
ลูกชายอะไรนะ
ลูกชายมายามาตู้ไง
ลูกชายยังเล็กโอ้โห เราก็ฟังไม่ทันอ๋อหมายถึงว่าลูกชายยังเล็กเราไม่อยากผ่า
เดี๋ยวจะทำงานเมื่อไหร่
ต้องทำงานเลี้ยงลูก อายุเท่าไหร่ลูกอะ
จะ5 ขวบกว่า
มีกี่คน
คนนี้ครับ
อ๋อคนเดียวผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ๋อ5 ขวบเอง ลูกชายยังเล็กสิต้องพูดให้มันงงเลยเมื่อกี้บอกผมงงเลย เป็นไง นี่มันเส้น เดี๋ยวดึงดูก็หาย แล้วก็กลับไปยืด สอนยืดไอ้ สะโพกนะทวนท่าบริหารด้วยนะท่าแอนท่านอนตะแคงแล้วก็ท่ายืดสะโพก ท่างอไม่ต้องทำนะ ดูซิมันจะหลุดไหม ดึงหลังไม่ต้องทำเพราะเดี๋ยวมันจะไปปิ้นใหม่ ทำ3ท่านะ บริหารเนี่ยเดี๋ยวหมอก็สอนให้ทีหนึ่ง ทวนให้ทีหนึ่ง มันจะจำได้ไหมเนี่ยท่าทาง ต้องจำให้ได้นะเพราะว่าเราทำงานหนัก ปล่อยนะ ผ่อนนะไม่ต้องเก่งนะ หลุดแล้วหลุดง่ายเลยเพราะมันดีขึ้นนะ น่าจะหายนะ โชคดีนะเนี่ย เนี่ยหลุดหมดแล้ว อันนี้คือทับเส้นสองอาทิตย์หายเลย